ไหนๆก็ถูกใช้สิทธิ์พาดพิงเรื่องSwiftie แล้วเรื่อง Taylor Swift ต้องขอบคุณน่าจะเป็น พี่น้องสื่อมวลชนน่าจะเป็นโมเมนตัมหรือ Matter นะครับที่ได้แสดงให้เห็นนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์นี่มันกลายเป็นเรื่องเศรษฐกิจขนาดไหนเนาะ มันคนมาใช้เวลาจะมาดู คอนเสิร์ตหนึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยตั๋วก็เป็นหมื่นกว่า ต้องจองโรงแรมต้องใช้เงินทองในเศรษฐกิจในชุมชนเนี่ยก็บอกว่าคนหนึ่งเนี่ยตั้ง40,000กว่าบาท ถ้าที่อเมริกา Eras Tour เนี่ย 1.7 แสนล้านบาทต่อทัวร์หนึ่งของ Taylor Swift เพราะฉะนั้นอย่ามองเบาว่ามันเป็นเรื่องแค่อุตสาหกรรมentertainment หรือว่าเป็นแค่นักดนตรีคนหนึ่ง แต่ว่ามันสามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจและมีโซ่มูลค่าเศรษฐกิจที่ลงลึกไปจนถึงรอบๆคอนเสิร์ตรอบๆโรงแรมที่ถูก book เต็มหมดเลย พวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผู้นำน่าจะมีวิธีคิดแบบนี้อยู่บ้างนอกจากการบริหารที่เป็นแค่ hard power เนอะแต่มันก็ต้องมี soft power เป็นในตัวด้วยนะ
โอเคครับ และนี่คือการขยายความการทวีตหา Taylor Swift นะครับ ว่ามันนำไปสู่การแสดงวิสัยทัศน์ด้านซอฟต์พาวเวอร์และส่งผลต่อห่วงโซ่เศรษฐกิจของว่าที่นายกรัฐมนตรี
ครับ การ มัน